ก็สวัสดีครับมาต่อกัน EP 3กันเลยทีเดียวเชียวนะขนกันหน้ามืดนะแบบนี้ นี่ครับเต็มรถเลยนะ นี่ทุกจ้างครั้งแรกนะครับเนี่ย ครั้งแรกในรอบเดือนเลย ไปได้ครับแปลงนี้ลายบลกักเลย แหนบไม่ยุบเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ3 ตันกว่านะเพราะข้างล่างมัน ลายเล็กนะแต่ข้างบนลายโคตรใหญ่เลย เอาเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการดับปาล์มแต่ก็ดับเสร็จแล้วนะไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า นะครับเรียบร้อยครับถ่ายไม่ทันครับเขา
ว่าแต่ได้
ฮะ
35อยู่ว่า
แต่แน่ไม่ค่อยยุบนะพี่ ก็รักรามท่ามก็ ผมว่ารามท่ามนะ
ว่า35ขึ้นฮะ
คนเดาว่า35นะผมว่า33เหมือนกัน
นักเลยอ่ะ
รู้สึกว่าหนักนะหนักใช้ได้เลยนะ
ไม่ถึงกับเกือบไปเลย35แม่งก็34ว่า
โอ้โหไม่ค่อยลอยนะ เดี๋ยวลองดูครับ4 3 4นะ ผม33โอเค โคตรเยอะเลยเอาเดี๋ยวไปดูเส้นทาง นี่ครับเส้นทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะแต่ว่าหลุมมันเยอะเราก็ใช้โหมดโฟโลนะไม่ต้องยิงดิฟก็ได้ เพราะมันตัว อาการโยกของตัวรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวยกสูงด้วยนะ ครับเส้นทาง มาถ่ายนะ เดี๋ยวไปซ้ำลงด้วย
โยกแรงมากโอ้ยโยกหนักมากเลยค่ะดูกันเลยนะคะ
มากเลยนะ
ดูถือกล้องนิ่งๆเลยนะคะดูนะคะความโยกของด้านบนนะ
การยิง
ไม่ใช่ด้านบนเลยนะ
เนี่ยครับเราใช้โหมดโฟโลกันเลยทีเดียวเชียวไม่ต้องยิงดิฟนะเพราะทางโคตรลำบาก งั้นถ้าทางแบบนี้ก็เปิดแอร์ได้นะโฟโลเกียร์2นะค่อยๆไต่ไปครับนี่โยกโยกครับ
โอ้ย
โยกครับโยก
เบาๆเลยพ่อ เบรกหน่อยเบรกหน่อยค่ะ โอ้โยกโคตรแรงนะนี่ไม่ได้ทำอะไรกล้องเลยนะมันโยกเองนะนี่ถือนิ่งๆของเราเลยนะ
เป็นธรรมดาของตัวยกสูงนะไหน มุมข้างล่าง แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะ
ยกสูงและยกหน้าด้วยนะเนี่ย
ไม่แนะนำอีกแล้วนะครับ น้ำมีหน่อยครับคอแห้งครับ
อย่าไล่เรื่องค่ะ โอ้ยเบาๆดิเบรกหน่อย โอ้ขับไม่เบรกกันเลยทีเดียวเชียวนะ คือลืมเหรอคะ
<coughs> มันโคตรโยกเลยนะ
ต้องเอาเกียร์หนึ่งนะคะ ดูจากอาการของ หลวงพ่อที่เรานิมนต์มานั่งหน้ารถเรากันเลยทีเดียว ดูนะคะ
ไม่ง่ายนะครับ ทุกปาล์มย่างนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ ในทีมานเขาหางานมาให้นะ กว่าจะได้ นะ
พอแล้วไหม
ถ้ารถธรรมดาก็เปล่าๆแล้วครับ
พอแล้ว 3 นาที
แต่มาไม่ได้ เท่าไหร่ละ
จะ4 นาที
เรื่อยๆครับเรื่อยๆนี่ นะครับก็ออกมาจากนี้แล้วนะ แล้วก็ปลดโหมด four low นะครับนี่วิธีการปลดก็เหยียบคลัตช์
ก็คงไม่เป็นไร
ส่วน 4 high นี่ก็ดูที่ปุ่มสวิตช์หน่อย 4 high นี่ขับไปสักแป๊บก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยปลด มันจะปลดง่ายกว่าตอนรถอยู่นิ่งนะ คำแนะนำเลย อะไรก็ปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เส้นทางก็ใช้ได้ คลุกคลักดีนะครับ โอเคนะเป็นความรู้สึกสั้นๆนะโคตรโยกเยกเลยนะเมื่อกี้นะ ออกจากสวนที่เราไปบรรทุกปาล์มจ้างกันนะครับ แล้วก็ไปส่งลานกันโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม